สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะสอนวิธีการสร้างโค้ด Pixel ของ TikTok นะคะ แล้วก็นำไปติดที่ เซลเพจ Jinny Salepage นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปที่ เซลเพจ ของเราก่อนนะคะ ที่ต้องตั้งค่าตัว TikTok Pixel รองรับอยู่นะคะ ก็คือตรงตำแหน่งนี้นะคะ เราสามารถที่จะเข้ามาใส่ Pixel ได้นะคะ ซึ่งตัว Pixel ของเราเนี่ยใส่แค่รหัสโค้ดนะคะ เมื่อเราเข้าที่ตัวบัญชีสร้างโฆษณาของ TikTok นะคะ เราก็สามารถคลิกมาตรงคำว่าเนื้อหานะคะ หรือตัว Library ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวกิจกรรมนะคะ ก็คือจะอยู่ตำแหน่งนี้นะ แล้วก็เราจะเห็นว่ามีการให้เราสร้างเนี่ยตัว Event Manager นะคะ หรือตัวจัดการเหตุการณ์นะ ก็ให้เราเลือกที่เว็บไซต์นะคะ Pixel จากนั้นเนี่ยให้เรากดคำว่า Create Pixel นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อเลยตามสินค้าเรานะคะ เราก็ ตั้งชื่อตามสินค้าของเรานะคะ ว่าเราจะตั้งขายอะไร แล้วก็กดคำว่า Manual นะคะ แล้วก็กดคำว่า Next จากนั้นเนี่ยเรากดคำว่า Complete Set Rule ได้เลยนะคะ เพราะว่าโปรแกรมเมอร์เราเนี่ยฝังให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อ่า จากนั้นเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาตรงคำว่า Custom Event นะคะ แล้วก็กดบวก Event เป็น สาม Event นะคะ แล้วก็เปลี่ยนค่าจำการนับเนี่ยเป็นการนับครั้งเดียวไม่นับซ้ำ เปลี่ยนค่าเงินเป็นเงินบาทนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเราจะตั้งชื่อเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ ก็คือหน้าที่ดูเนื้อหา อ่า หรือใครจะพูด อ่า จะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ view content นะคะ อ่า ดูเนื้อหานะคะ เลือกสินค้า อ่า แล้วก็ซื้อ อ่า จากนั้นเนี่ยก็หน้า product detail นะคะ ก็คือดูเนื้อหา เพิ่ม add to cart แล้วก็ตัวนี้เป็นเปลี่ยนเป็น complete payment นะคะ เราก็จะได้ชื่อ event นะคะ ที่เราอยากตั้งแล้วก็เข้าใจง่ายนะ จากนั้นก็กด next นะคะ อ่ะ ตรวจสอบให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็น product detail add to cart แล้วก็ complete payment นะคะ อยากตั้งเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่เราเข้าใจง่าย เปลี่ยนค่าเงินเป็นบาท แล้วก็การนับสถิติเป็นนับต่อครั้งนะคะ อ่า จากนั้นเนี่ยเราจะมาที่หน้านี้นะคะ เป็นการเซตนะว่าเราจะให้ตัว Pixel ของเราเนี่ยนะคะ ไปเ เห็นค่าอะไรอยู่หน้าไหนนะคะ ซึ่ง เราก็ให้นับตรงนี้นะคะ เป็น destination นะคะ อ่า นะคะ ถ้าใครดูไม่ทันนะ เป็น destination U R L นะคะ แล้วก็ไม่ต้องแก้อะไรนะคะ อันนี้ก็พิมพ์ว่าอ่า sale page นะคะอ่าก็คือเขาเข้าหน้า sale page เรา ก็กด save นะคะอ่า add to cart ก็เหมือนกันนะ คลิกมาเลือก destination U R L กด set rule นะคะ อันนี้ก็ให้เราเอาพิมพ์คำว่า order นะคะ แล้วก็ save นะ แล้วก็กด complete payment destination add rule นะคะอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น purchase นะคะ ใส่กฎนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า thanks page นะคะ ตามลิงก์ของเรานะคะ แล้วก็กด save นะคะ แล้วก็กด complete ค่ะสำหรับการเช็ค TikTok Pixel นะคะ ว่าติดสำเร็จไหมให้เราติดตั้งตัวนี้ด้วยนะคะ ก็คือเป็น TikTok Pixel Helper นะคะ ก็คือกดดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ จะทำได้เฉพาะในหน้า Chrome เท่านั้นนะคะ ก็คือให้กดเพิ่มนะคะ จากนั้นเนี่ยมันจะมาปรากฏในบาร์ตรงนี้ แต่ถ้ายังหาไม่เจอนะคะ ให้กดตัวรูปจิ๊กซอว์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนหมุดให้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ถึงจะปรากฏนะคะ อย่างเช่นแบบนี้นะ แล้วก็เวลาเราเข้ามาที่หน้าเซลเพจของเรานะคะ เราก็จะมองเห็นว่าเรามีการติดอยู่นะคะ มันก็จะโชว์ตรงนี้ให้นะคะ